สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม มื้อนี้ครับผมกะสิมานำเสนอหรือว่าสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขเนาะครับ จากพ่อจ่อยกุดจับครับ มื้อเช้าเพิ่นกะโทรมาหาด่วนๆเนาะครับ อูนำชัยก็ได้รับสายปึ๊บเลยครับท่านผู้ชม ที่แรกเพิ่นจะให้แม่น้ำเสียลงเนาะครับ แม่น้ำเสียก็บ่ว่างครับ พ่อจ่อยเลยว่า เอาให้อูนำชัยลงได้บ่ อูนำชัยว่าได้ครับ อูนำชัยเลยรีบมาอัดหัวม่วนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ป่าเขาที่เคยคุ้นชินเนาะครับ นี่แหละครับ หม่องนี้ก็เอาไปสามเขาที่มันห่างเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แปนเลยครับ เดี๋ยวรอกล้าอีก อยู่ไฮ่ตะกร้าใหญ่เด้อครับ จะเอามาสามอีกครั้งหนึ่งครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาของเฮาเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อจ่อยครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ครับ นี่แหละครับ ตามกันด่วนๆเนาะครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยเด้อครับ ทุกท่านครับ อูนำชัยก็ต้องขอบคุณ FC ทางช่องทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยครับ ผมกะสิสู้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยตรงที่ท่านผู้ชมบอกสอนอูนำชัยเด้อครับ นี่แหละครับ ฝนตกกันบ่ครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเนาะครับ ทางบ้านอูนำชัยนี่โหงทันได้เซาอยู่ครับ น้ำขังเต็มไฮ่นาอยู่เด้อครับ หม่องนี้ก็สิเป็นสาของอูนำชัยแหละครับ ล้นออกมาปลาก็ออกบืนออกแน่เนาะครับ ปลาที่ปล่อยไว้หมดตอนฝนตกแรงๆก็สิ อาจสิบ่เหลือจักโตก็ได้ครับ ไปนำไฮ่นาหมดแล้วครับท่านผู้ชม เอาอูนำชัยกะสิพาทุกท่านไปตามแนวทางตัวเลขพ่อจ่อยกุดจับด่วนๆครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับ อูนำชัยสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ครับ เป็นจั่งใดพ่อ อยู่ดีสำบายบ่ครับ
แม่อยู่ดีสำบายอยู่ โอ้
ฝนตกดีบ่พ่อทางพุ้นครับ
โอ้ ตกดีหลาย
<laughs> อยู่ทางนี้ก็ตกจนว่าน้ำท่วมเขาพุ้นนี่พ่อ
4-5 มื้อแล้วเนี่ย
แม่นอยู่ โอ้ ฝนดีเนาะ เดือน 5 เนาะพ่อ
มื้อนี้ยังเป็นครึมๆ ยังบ่เห็นแดดอยู่
แม่นอยู่พ่อ ครึมๆ อยู่เนาะครับ โอ้ เป็นจั่งใดพ่อ ไฮ่นาแล้วไปครับ
พ่อปืนไฮ่นา พ่อบ่ได้เฮ็ดดอก พ่อให้คนเฮ็ดแหมโอ้
อ๋อ พ่อให้คนเฮ็ดเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ พ่อจ่อยกุดจับเนาะครับพ่อ
แม่น
นี่แหละครับ อูนำชัยก็ตามพ่อเป็นงวดแรกเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภเข้ามา FC ทางช่องนี้เด้อพ่อ
พ่อคิดว่าสิปังอยู่เด้งวดนี้
โอ้คิดว่าสิปังเนาะพ่องวดนี้เนาะ
งวดว่าหันพ่อก็ได้87เด้อู
งวดว่างหัน87ตรงๆเลยบ่พ่อ
แม่น87ตรงๆเลย
โอ้87ตรง
แต่ว่าเลขพ่อมันยังมีหลายคู่จักหน่อย
มีหลายคู่ครับผม
มันมีเลขอยู่สองสูตรสูตรละ4คู่อู
อ๋อสูตรละ4คู่เป็น8เนาะพ่อ
แม่น
ครับผม
อันเลขสองสูตรนี่จะทิมสูตรหนึ่งก็เสียดายสูตรหนึ่งแหมมันเปลี่ยนกันเข้าแหมอูนำไชย
โอ้ครับพ่อเขามาจักงวดแล้วพ่อสูตรนี้
โอ้มันเข้ามาหลายงวดแล้วเด้มาแต่94 54พุ่นน่ะ
โอ้94 54ถือว่าเดินดีเนาะพ่อ
แม่นเดินดีอยู่
บนหรือล่างพ่อส่วนมากครับ
มันสิเป็นบนล่างแหม
เป็นบนล่างเนาะครับ
เห็นบ่งวดที่มันออก88อะ พอซื้อล่าง
พ่อ
มันไปออกบน
อ๋อซื้อล่างไปออกบน <laughs> ต้องกันไว้เนาะพ่อบนล่างเนาะพ่อ
เออ ต้องกันไว้กันไว้ละอู
ครับพ่อ เอางวดนี้ มาเลยครับพ่อ เลขวิ่งครับผมวิ่งบนล่างเนาะพ่อ
สูตร ครับผม
วิ่งบนล่างครับ
สูตรแรกนี่พ่อสิวิ่ง9กับ5เด้อ
9กับ5ครับผม
ครับผม
นะครับ
จะจับคู่นี่ถ้า9มากก็จะเป็น92 96
92 96ครับ
ครับผม หามานี่ก็จะเป็น52 56
52 56ครับ
เน้นไปที่96เด้อสูตรนี้เด้อ
เน้นไปที่96ครับผมสูตรแรกเนาะพ่อ
ครับผม
นี่แหละครับสูตร2ครับผมบาดนี้
มาสูตร2นี่วิ่ง6ก็วิ่ง8
วิ่ง6กับ8ครับผม
เน้นไปที่6เด้อสูตรนี้
ครับพ่อเน้นที่6ครับ
ถ้า6มากก็สิเป็น62กับ66
62กับ66ครับ
แม่น ครับ8มานี่ก็สิเป็น82กับ86
82กับ86ครับผม
ทั้งเบิดทั้งมวลมีซ้ำนี่ละอูน้ำใจ
ครับ เน้นตัวใดพ่อ
เน้น66แม่
เน้น66โอ้งวดนี้มัก66กันบ่พ่อมัก6
งวดนี้พอมา66แม่
โอ้เลขเป่าเลขเบิ้ลเนาะพ่อ
แม่น
โอ้มั่นใจเนาะพ่องวดนี้
เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยมันมีติด 6ตัวหลักแม่
หลัก 10 ครับพ่อ
พ่อก็เลยมา66แม่อูนำไชย
โอ้ครับพ่อสุดยอดเลยเนาะพ่องวดนี้เนาะ งวดว่างหัน87ตรงๆติพ่อ
87ตรงๆเลย
โอ้เสียดายเนาะพ่ออูนำไชยก็บ่ได้ตามพ่อเนาะ
ได้อยู่
ครับ
พอส่งไปให้ แม่น้ำเสียอยู่เด้
ส่งไปให้แม่น้ำเสียอยู่
เออเบิ่งในไลน์ก็ได้
ครับ
มันสิเข้า 87 ตรงๆเลย
ครับพ่อ เข้า87ตรงๆเลยเนาะพ่อ
ครับ
เอางวดนี้คันเข้าตรงๆผมก็สิตามเหมือนเดิมเด้อครับพ่อ
ครับผม
หรือว่าวิ่งแม่นผมก็สิตามคือเก่าครับ
ครับ
<laughs> เอานี่แหละครับ
พ่อคิดว่าบ่หลุดดอกจังได้6ก็ต้องมาบ่บนกะล่าง
6ครับพ่อ มี2สูตรเนาะพ่อ
แม่นมีสองสูตร
นี่แหละครับก็สำหรับทุนหน่อยเนาะพ่อก็เลขบ่หลายหางเนาะพ่อ
ทุนหน่อยก็เล่นสี่คู่นี่ละ
ครับผม
62กับ66
62กับ66
92กับ96สี่คู่นี่พ่อ
ครับพ่อ
กันผู้ทุนหน่อย
นี่แหละครับ มักกะจัด
แต่ว่าเน้นบน
ขัดกะผ่าน <laughs>
เน้นล่างกันบนเด้อ
เน้นล่างกันบนครับผม
ครับผม
นี่แหละครับ เขียนไว้ใต้
ส่วนมากมันสิเข้าล่างหลายกอนะ
อ๋อครับพ่อ ส่วนมากวิ่งเต็มล่างเลยเนาะพ่อ
ครับผม
นี่แหละครับ
มีงวดมันเข้า88นั่นละ มันเข้าบนนะ
โอ้ ครับพ่อ เข้า88บนเนาะพ่อตะกี้เนาะ
ครับ
โอ้ เอามีหยังฝากท่านผู้ชมทางช่องบ่ครับพ่อ
โอ้ยมีหยังบ่น้ออูน้ำใจ
<laughs>
อันนี้ก็สิว่า ให้ FC ของอูน้ำใจนี่ โชคดี ถือสองตัวสามตัวตรงๆเด้อ
ครับพ่อ ครับ เลข3ตัว 2 ตัว
มีซ้ำนี่ล่ะโอ้
ครับพ่อ เอาอูนำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของพ่อจ้อยกุดจับไปที่เรียบร้อยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของอูนำไชเหมือนเดิมเนาะครับ เพิ่นก็เน้นล่างกันบนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อูนำไชก็สิพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาน้องออมลงมาพอดีครับท่านผู้ชม นี่แหละ
สวัสดีจ้า
ครับ เสียงบ่ค่อยมีเนาะออม
แม่นค่ะ
เป็นหวัดเป็นไข้เนาะครับ ก็พวมดีเซาครับ ท่านผู้ชมก็อยากให้น้องออมออกกล้องนำเนาะครับ เพราะว่าอยากให้คุ้นเคยหรือว่าชินการออกกล้องเนาะครับ เอามื้อนี้เป็นจั่งใดโฆษณาขายครีมให้แม่นำเชียร์กันน่ะ
ค่ะ แม่ ๆ คนใดสนใจ ครีม เซรั่ม หรือสบู่หรือแป้งตลับ
ครับ
ให้เบิ่งอยู่ที่ หน้าจอเด้อค่ะอั่น
ครับ
add LINE
จะลง ครับ ลงเบอร์โทร
กับเบอร์โทร
ครับ สั่งซื้อครีมได้ครับผม
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ผู้นำชัยก็ตามแนวทางตัวเลขพ่อจ้อยกุดจับไปที่เรียบร้อยเด้อครับ จะลงด่วนๆให้แต่เช้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแรงทุกท่านเด้อครับผม สวัสดีครับ